อืมตรง เข้า <laughs> อ่ะสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ก็ถือว่า อ่ะเรียกเข้ามีใครเข้าเนี่ยครับว่าติดตามกันเนาะ วันนี้มีใครเข้าบ้างครับอ้าวนะครับ อาจารย์ สมหมายเข้าอีกแล้วนะครับ อาจารย์สมหมายนะครับ อ่านะครับ อาจารย์สมหมายมาแล้วนะครับ อืม อ่ะนะครับ ไปชมกันนะครับ ว่ามีใครเข้าเนี่ย นะครับ อ้าวเขาอีกคือเก่านะครับสำหรับอาจารย์สมัยเฮานะครับ อาจารย์สมัยเข้านะครับ วันนี้นะครับนะครับ อาจารย์สมัยให้หกสองนะครับ อืม หกสองออกสองหกเนาะหกสองสองหกนะครับ เขาอีกแล้วนะครับสำหรับอาจารย์สมัยนะครับ เลขวิ่งสองนะครับ อืมเลขวิ่งสองให้สองหกนะครับหกสองสองหก อ้าวสุดยอดเลยครับสำหรับอาจารย์สมัยนะครับนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกกำลังใจครับผมทุกกดไลค์กดแชร์ทั้งช่องเนาะ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อืม ผลเพื่อนบ้านมันนี้ออกนะครับออกตัวไหนเนาะมันนี้สิ ตรวจผลนะครับ เวลา หกสองศูนย์เก้าครับอ่ะรุ่นต่อครับผู้ใดเข่าแน่เนาะ อ่ามีอาจารย์ฟ้าประธานนะครับ เลขสายด่วน อาจารย์ฟ้าประธานนะครับหกสองนะครับ เข้าเต็มเต็มนะครับ หกสองนะครับ อาจารย์สมัยให้หกห้าสองฝันว่าแม่ตะเคียนเนาะนะครับ ฝันว่าเลขอยู่ต้น ตะเคียนนะครับ เห็นเป็นเลข หกห้าสองว่าสัตว์นะครับ มาเลยตัดให้หกสองนะครับหกห้า ห้าสองแล้วก็หกสองครับขอเต็มๆเด้อนะครับสำหรับอาจารย์ ฟ้าประธานเด้อนะครับ มาด่วนๆเลยนะครับ ด่วนๆกับเขาอีหลีครับสำหรับอาจารย์ฟ้าประธาน อาจารย์สมหมายนะครับวันนี้ อืม อาจารย์ ชุยชายเขาเขาว่าเขาเนาะอาจารย์ชุยชายเนาะ เอาเขาซื้อสองท่านสองอาจารย์นะครับวันนี้ก็ ถือว่าดีนะครับ มีเขามีรุดธรรมดา อ่า แต่ว่าผู้ใด ติดตามทั้งช่องมารวยดีนะครับกสิมีศิลปินน้องนะครับ เพื่อนบ้านเด็ดๆเป็นด้านดีๆเป็นเด่นนะมาฝากวัดต้อนนะครับ อาจารย์ฟ้าประท่านนะครับเพิ่นว่าโอ้ฝันดีบ่เคยฝันสิจักเทียนะครับ ฝันว่าได้ไป อ่ ขูดเอาเลขนะครับแม่ตะเคียนนะครับเห็นเป็นเลขหกห้าสองนะครับ เออเพิ่นเรียกว่า ตัดเบิ่งมาครับตัดได้หกห้าหกสองนะครับก็เข้าเต็มๆเนาะ สำหรับอาจารย์ฟ้าประธานนะครับเพื่อชมมาอาจารย์ฟ้าประธานบ้างครับนะครับ อาจารย์สมัยเขาก็มาอีกคือเก่าครับอาจารย์สมัยนะครับวันนี้มาคำจะหน่อย <laughs> มาคำจะหน่อยครับอืม สายด่วนเข้าครับวันนี้สายด่วนเข้านะครับอาจารย์ สมหมายนะครับสองห้า สองหกนะครับเก้าสองเก้าแปดนะครับสายด่วน อาจารย์สมหมายเข้าอีหลีนะครับสายด่วนมาเข้าอีกแล้วนะครับ เต็มๆนะพี่น้องเนาะนะครับมาเลยวงให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทางช่องหมารวยแน่นะครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามเราชมนะครับอืม เป็นทุกกำลังใจเนาะ รุ่นหลังหวยออกนะครับ <laughs> รุ่นตอนหวยถ้าได้ออกน้ำเลยว่าเขาจะเทียนะครับ รุ่นหลังหวยออกนะครับจะสิแม่นนะครับ <laughs> นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเก่าด้วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับทุกท่านทุกอาจารย์ที่ให้กำลังใจ ให้แนวทางมานะครับเขาก็เอามาแบ่งปันคือเก่านะครับอืม เขาว่างรุ่นบ้านมันธรรมดาเนาะนะครับ เออ โอ้เลขปู่ย่าโอ้เนาะ เลขอาทิตย์นะครับ จุดธูปปู่ย่านะครับหนึ่งหนึ่งหกเนาะครับหนึ่งหนึ่งหก มันออกหนึ่งสองหกนะครับเนาะ เอานะครับแก่มือกันไหม เอออาทิตย์เท่าแปลงเลขน้อยหนึ่งเนาะ เลขธูปเเลขเพิ่นเนาะอืม อ่าเดี๋ยวให้ชมนะครับ อืมบ่ได้แปลงเลขให้เนาะ วันอาทิตย์เราให้หนึ่งหนึ่งหกนะครับกับ เอ่อ หนึ่งเก้าหกนะครับ อืม นะนะครับ นะครับถือว่า นี่มีเขาเน้นนะครับสองท่านเลยล่ะนะครับ อาจารย์สมหมายแล้วก็ อาจารย์ฟ้าประท่านนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยนะครับติดตามเราชมนะครับ อืม ด้วยโชคดีนะอาจารย์ท่านใดอยากสนับสนุนอาจารย์ท่านใดนะครับให้กำลังจิตกำลังใจนะครับชากาแฟกับติดต่อมาเลยมาได้คือเก้านะครับศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดแปดนะครับ หนึ่งสองตัวก็เป็นสองหกได้ครับนะครับวิธีแปลงเนาะ บางคนเพิ่นอาจจะแปลงว่าเป็นนะครับเพิ่นจุดธูปได้หนึ่งหนึ่งหกนะครับสำหรับอาจารย์ทิศปอกนาทิตนะครับ เขาก็สามารถแปลงหนึ่งเป็นสองตัวได้ก็สามารถเป็นสองหกได้คือกันนะครับอืม เอานะครับก็ ลุยต่อสู่ต่อนะครับอืม คือว่า มื้อนี้เล่าเขาเขาถึงสองท่านทอกอาจารย์เนาะนะครับ อ้าวเลขนากำพร้าตัวเนี่ย ไม่เก๋เนาะไม่เก๋อัน ฝันว่าเนื้อไม่เก๋ฮะ ก็ว่าจะลงเลขบ้านให้เราได้เราฝัน เราฝันอย่างน้อยในไม่เก๋เนี่ยอืม คือว่าจะลงเลขบ้านให้เราได้นะครับแต่ไม่ได้ลงให้ อืมเลขไม่เก๋เนาะ อืม หรือว่าก็ได้เลยเมื่อกี้เมื่อกี้ฟันมาอย่างนั้น พี่พได้จำความฝันเมื่อกี้เลยป่ะครับเมื่อกี้ฝันว่าไง อืม มันเลยว่าจะลงเลขบ้านแล้วไอ้เด้อ ตัดสินใจว่าลงแม่นออกอีหลีเนาะ สำหรับเมื่อกี้เฮาอืม อืม อ้าววันนี้คือว่าฝันเกี่ยวบ้านได้นะเมื่อกี้ฮะ สองหกเต็มๆเลยนะ โอ้ลูกชายแล้ว ลูกชายแล้วอันกำงูเนาะ ไฟไหม้อันมอง มอย ต้มปลาทูเพิ่นนะครับหมอต้มปลาทูจับหมอหนึ่งนะครับ เตาแตกอยู่บ้านเนาะบ้านเลขที่หนึ่งบ้านเลขที่สามสองหกนะครับออกสองหกเต็มเต็มพี่น้อง หมอรวยก็คือที่แล้วเอ๊ะจะลงเลขบ้านบ่นะ ก็เลยไม่อยากตีหลายเนาะก็เห็นแต่ว่าดองปอน จับงูก็เลยตีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง แต่ว่าไฟใหม่หมอใหม่อยู่บ้านเพิ่นนะครับ ใหม่อยู่บริเวณเฮียนเพิ่นบ้านเลขที่สามสองหกนะครับก็ โอ้น่าเสียดายเนาะ คิดในใจเด้อสิลงเลขบ้านมาเนาะเนาะ แม่นอีหลีครับบอกอีหลีเนาะนะครับเอาขอบคุณหลายๆพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ก็เชื่อสิบ่เว้าโดนดอก เออนะครับก็ มาลุ้นกันหลังท้ายเลขออกก็ซื้อดอกนะครับก็ได้รู้ว่าผู้ใดเนาะ เลขเขาอาจารย์ท่านไหนแน่นะครับ เอามีอาจารย์นะครับสมหมายนะครับทวนทีหนึ่งเนาะ อาจารย์สมหมายนะครับแล้วก็ เอ่ออาจารย์ฟ้าประธานเนาะนะครับ ครับอาจารย์สมหมายครับขอเต็มๆครับอาจารย์ โอ้สองหกนะครับอาจารย์สมหมาย นะครับอืม <laughs> คอยไปซื้อเรียกรถมารวย <laughs> นะครับอ้าวนะครับอืม อืม นะครับอาจารย์สมหมายเข้าสองหกหกสองนะครับวิ่งสอง มาเต็มเต็มครับงวดนี้นะครับมาเก้าเอาเขาบนเขาล่างตัวนี้เลขวิ่งไหม เขาทั้งสองทั้งเก้าตัวนี้นะครับ ยังมาสอง หกอีกนะครับโอ้ แม่ข้างกูอยู่ตรงวันนี้นะครับ <laughs> โอ้อาจารย์สมัย เอาอัน แม่นี่ห้องกูอีกแล้วห้างเลือดอีกแล้วตัวนี้ นะครับเขาทั้งวิ่งเก้า เขาทั้งวิ่งสองนะครับแล้วว่าเขาเลยจับอีกสองหกครับโอ้แม่หักเลือดครับสำหรับมือนี้ อาจารย์สมัยเล่นเพิ่นอีกแล้วนะครับ อาจารย์สมัยเล่นเล่นแม่อีกแล้วนะครับมือนี้ <laughs> แม่ห้องลูกเลือดกากเลือดแล้วครับนะครับ เออ เสียดายเนาะนะครับ เอาสู่กันต่อพี่น้องสู่กันต่อนะครับขอบคุณอาจารย์สมัย นะครับอาจารย์ทุกท่านแหละที่ให้แนวทางมาเนาะมีเขาเป็นรูปเป็นเรื่องธรรมดา ก็เสียดายแม่เล็กไม่เก๋อยู่ไฟใหม่นะครับอยู่ บ้านบ่ได้ลงไห้เลขบ้านนะครับบ้านเลขที่สามสองหก อ่ะเสียดายขอโทษไม่เก๋หลายตีบ่ถึงเนาะ ก็ไปตีต้นน้องปอนนะครับเฮ้ย ให้มันเตียวบ้านน้ำก็คงจะถูกเต็มเต็มเมื่อน เอานะครับขอบคุณหลายเด้อที่ตามเราชมนะครับสวัสดีครับ <laughs> แม่ฮักเรียนอะไรอาจารย์ เฮ็ดคักแท้อาจารย์สมหมายเนี่ย <laughs> นะครับเฮ็ดคักเฮ็ดเนี่ยนะครับ วิ่งบนรางมาวิ่งไอ้สองกับเก้านะครับยังออกตัวจับอีก มาห่างวันนี้ห่างมาได้แม่นะนะครับสำหรับแนวทางอาจารย์สมหมายนะครับโหดอีหลีนะครับเออติดตามดีพี่น้องโลกซาโลกเร็วเนี่ยก็ลงให้ตลอดนะครับขอโทษอาจารย์หลายๆมื้อนี้ พอดีมารวยนะครับ อ่าทำบุญลอยวัดให้คุณพ่อนะครับก็เลยลง ลงคลิปซ่ามื้อนี้นะครับบ่ได้ ติดตามให้ไว้ทันใจเนาะนะครับก็เนื่องด้วยเหตุจำเป็นนะครับต้องทำบุญลอยวัดให้คุณพ่อนะครับทำเสร็จแล้วก็เลยคำจักน้อยมื้อนี้นะครับอืม ก็เลยอาจจะลงบ่ทันใจพี่น้อง เอฟ ซี เอาแต่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ถิ่มบ่ปลาหมอรวยนะครับก็คงจะเห็นแนวทางดีเสมอเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับติดตามรับชมทางช่องหมอรวย ช่วยได้นะครับขอบคุณหลายๆนะครับทุกกำลังใจทุกท่านทุกอาจารย์ล่ะนะครับที่แบ่งปันแนวทางมานะครับ อ่ะวันนี้ก็เฮงให้ฟัง ตอนนี้นะครับตามต่อสำหรับพื้นบ้านนะครับและการรัฐบาลไทยขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ